ตื่นมายามเช้าที่สดใสในโลกอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราตื่นมาเห็นบอร์ดที่มันลอยๆข้างๆเราก็จะเก็บอันนี้จะเป็น
Dubaza.
quest นะฮะ ให้เราปรับปรุง นี่พอได้ quest นี้เราก็ได้ชิปมาละ
Ah.
อันนี้เป็น เหมือน เป็นตู้อาบน้ำแต่ว่าไม่มีน้ำแบบ ประหยัดน้ำอะไรอย่างนี้ นี่ค่าสุขอนามัยมันก็จะ ขึ้นตามมา อนาคตเวอร์ไม่ต้องแบบไปไกล อันนี้เหมือนเป็นโทรศัพท์ในโลกอนาคตแบบมีฉายโฮโลแกรมด้วยนะ นี่เราลากเข้าตัวเลยดีกว่า เป็นของส่วนกลางแสดงว่าเป็นของเราได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงก็เราก็เก็บไปเลยเนาะ มีอะไรเราเก็บให้หมด ใครเอามาตั้งไว้ไม่รู้เบลเก็บไปก่อน ดูคล้ายๆเหมือนน่าจะ inspire มาจากเฟอร์บี้หรือเปล่า 2000 The Sims 3 ก็น่าจะอยู่ช่วงยุคเฟอร์บี้มั้ง คล้ายๆกันเลย แวะกินข้าวนี่ศูนย์อาหารศูนย์กลางสักครู่นะฮะ มีคนเอาอันนี้มาทิ้งไว้เป็นไอศกรีมผลไม้ หน้าตาดูไม่น่ารับประทานเลย เบลนึกว่าขยะเปียกนะฮะนี่ ซูมเข้าไป นึกว่าขยะเปียกนะฮะ นี่เราออกไปนี่ลองเล่นสเก็ตบอร์ดดู
Yarsh. No. No.
นี่ขึ้นบันไดแบบว่า ดุบดับดุบดับด้วย
Oh.
โอ้ล้มอีกแล้ว รถเกือบเฉียวอ๋อสงสัยต้องมันจะเป็นระบบ กันอันตรายแน่ เราบินมาหานี่นะครับเป็นบ้านของมันลูกหลานของเราเอง เราก็จะมาเคาะประตูกันเนาะมาทักทายสักหน่อย แล้วก็ขออยู่สักหนึ่งคืน
Delanisha Delana.
มาเยี่ยมลูกหลานกันฮะเดี๋ยวไปเคาะประตู นี่เก็บเฟอร์บี้ก่อนเนาะ ความประทับใจแรก ความประทับใจแรกพบ แต่ได้ข่าวเจอไปแล้ว EP ที่แล้ว นี่มีใครอยู่ไหมกดกริ่งติ้งหนอง บ้านดูโบราณไม่เหมือนบ้านใน 1,000 ปีข้างหน้าเลย นี่ เอเลนา ใช่ไหม
Nosha?
ลาเวนด้าไม่สวย
<laughs>
สวัสดี นี่เป็นลูกหลานคนเดียวหรือเปล่า เหมือนอยู่คนเดียวเลย 1,000 ปีข้างหน้าเบลมีลูกหลานแค่คนเดียว เองเหรอ
Mm. Lips,
อาจจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นก็ได้
Narble, Vadas, PJ, Raj. Mm-hmm.
บ้านดูเหมือนโบราณมากเลยนะ โบราณกว่าสมัยนี้ เรามาสมัครงานกันนะ อันนี้เป็นเหมือนเกี่ยวกับอวกาศอันนี้เป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ อันนี้เราเป็นลูกเรือทำความสะอาด นี่30 ชั่วโมงได้หลายวันด้วย ทำอันนี้ดีกว่าเนาะ ที่ทำงานก็อยู่แบบกลางเมืองเลย ใกล้ศูนย์กลางด้วย อันนี้เป็นกล้องส่องทางไกลเนาะ ทำแล้วจะได้ทักษะไอ้นี่ วิทยาการ something แห่งโลกอนาคต เดี๋ยวเรามาซื้อบ้านกันดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่าบ้านหลังนี้มัน มาได้เลย มันดูโบราณเกินไป มันดูไม่ใช่บ้านแห่งอนาคต เบลจะไม่เกาะลูกหลานกินเด็ดขาดนะฮะ เบลจะซื้อบ้านเท่านั้น แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องดูราคาที่ก่อนว่าแบบที่ไหนถูกที่ไหนดี ที่นี่เป็นไงอะ แพงมากเลยบ้านแบบที่เขาจัดมาให้อ่ะ อันนี้ 3,200 เหรอ มีถูกกว่านี้ไหม โอ๊ยพันกว่า อันนี้แหละ โอเค อันนี้เพิ่งเห็นมันจะมีปฏิทินกาลเวลา ถ้าเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมีเห็นเลยว่า อนาคตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บอกว่าบรรพบุรุษเรามีใครบ้างนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีลาเวนด้าเนาะ แล้วก็อีกคนนึงดูไม่เหมือนเป็นบรรพบุรุษอาจจะ เป็นคู่แต่งงานกับลาเวนด้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ อันนี้เป็นโลกอนาคต ตอนนี้เราอยู่ในโลกอนาคตปกติ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงให้อนาคตเปลี่ยน เราอาจจะต้องกลับไปแก้ไขปัจจุบัน นะจ๊ะ เราไปที่ดินที่เราเพิ่งซื้อกันดีกว่านี่ เราจะนั่งโมโนเรลไปเนาะ นี่โมโนเรลก็จะเป็นอย่างนี้แบบรางระบบ something ล่องหนด้วย สะดวกมากเลย หรือเปล่า ความเป็นจริงเราสามารถใช้ jetpack ในการวาร์ปได้เลย ถึงที่ดินของเราแล้ว แล้วก็เป็นที่ดินว่างๆ เดี๋ยวเราต้องมาสร้างบ้านเอง เสร็จเรียบร้อย ไวมาก นี่คือบ้านของเรานะครับ ในงบประมาณที่จำกัดก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เท่านี้เพียงเท่านั้น มีเตียง มีโคมไฟ แล้วก็มีส้วมอันหนึ่ง เบลขอนอนพักผ่อนก่อนสักครู่นะครับ เงินเราไม่พอนะฮะ เรามีชิปขายแล้วก็ขายนะครับ เราจะได้มีเงินซื้อ ตู้อาบน้ำ ไม่งั้นเรา ตัวจะเหม็นมากตอนนี้ เบลจะไม่อาบน้ำไม่ได้ เบลต้องอาบน้ำเนาะ เพราะเบลก็ไม่ชอบ ได้สักตู้หนึ่ง อันนี้สูงที่สุด อันนี้ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนี่ชุดทำงานนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานด้วยชุดนี้กัน feel อนาคตเวอร์ ชุดละลูก เป็นลูกเรือ อ่ะ นี่คือที่ทำงาน ก็ไปทำงานกัน เราจะนั่งโมโนเรลไปเนาะ พอมาถึงเนี่ย มาถึงแล้ว เราก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะแบบ อยู่ในที่ทำงานแบบลักษณะไหน ระดับเบลเนี่ยคิดว่าต้อง อยู่ในที่ทำงานทำยังไง ต้องประจบหัวหน้าเนาะ ไม่ประจบหัวหน้าไม่ได้ โอเค วันนี้ก็เบลขอนอนพักก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ